สวัสดีครับทุกคนครับ รายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับ ชื่อว่า Master the Basics ครับผม ซึ่งเป็นรายการที่จะว่าด้วยการฝึก Weight Training แบบพื้นฐานที่ถูกต้องครับ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ในทุกๆท่าเลยครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ให้ศึกษาซีรีส์ของคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งผมจะทำการลงคลิปพวกนี้นะครับผมทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับดังนั้นนะครับฝากติดตามด้วยครับผมกับคลิป Master the Basics ครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ Master the Basics ในวันนี้ครับผมจะเป็นท่าการฝึกยอดฮิตของหนุ่มๆครับท่านั้นคือท่า bench press นั่นเองครับโดยที่เราจะใช้ดัมเบลในการฝึกครับการฝึกท่า bench press โดยการใช้ดัมเบลครับจะทำให้กล้ามเนื้อลายล้อมของกล้ามเนื้ออกหัวไหล่หลังแขนแล้วก็แกนกลางลำตัวของคุณเนี่ยนะครับมันทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากที่มีอกที่แบบมีความ symmetry คือแบบสมมาตรกันนะครับมีความหนาตัวแล้วก็มีความสวยงามครับการใช้ดัมเบลถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมสำหรับคุณมากๆครับวิธีการครับคือเราจะทำการใช้ดัมเบลในการฝึกครับ นั่งลงนะครับจังหวะเตรียมนะครับผมให้วางดัมเบลไว้ที่ตักเสมอนะครับเสร็จแล้ว take ดัมเบลขึ้นมานะครับจะทีละข้างหรือสองข้างพร้อมกันก็ได้ครับ take มาปุ๊บนะครับ วางเท้า ที่พื้นเสมอ หลายคนครับชอบเอาเท้าไว้ข้างบนแบบนี้นะครับอันเนี้ย ถามว่ายกได้ไหมยกได้ยกได้แน่นอนครับแต่ มันมีความไม่ balance อยู่คือแบบบางทีคุณแบบ มีจังหวะที่แบบต้องเค้นต้อง force แบบบางทีมันจะกลิ้งลงมาให้ได้ครับคุณจะเสียสมาธิและอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ safe นะครับดังนั้นถ้าเอาให้ดีสุดนะครับคือปักเท้าลงบนพื้นครับจะทำให้คุณนะผมสามารถที่จะใช้ขาช่วยถีบให้เกิด ground force ได้คือทำให้คุณรู้สึกมั่นคงขึ้นได้ครับในการฝึกท่า bench press ของคุณครับคือให้คุณ take ขึ้นมาปุ๊บนะครับเสร็จแล้ววางเท้าแนบกับพื้นเลยนะครับผมหลังแนบกับเบาะครับอกเชิดนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับดันออกไปหายใจออก นะครับ ผ่อนลงหายใจเข้า ทิ้งศอกลงครับสี่สิบห้าองศาครับดัมเบลอยู่ข้างอกเสมอนะครับดันออกไปหายใจออก ผ่อนลงสองวินาทีครับ และดันออกไป หนึ่งถึงสอง วินาที นะครับ ผ่อนลงลึกครับผมดัมเบลอยู่ข้างอกเสมอนะครับฝึกแบบ full range of motion คือฝึกแบบเต็มระยะนะครับ นะครับผ่อนลงหายใจเข้าครับ ดันขึ้นหายใจออก ข้อผิดพลาดที่มักทำกันคือกางศอกนะครับมักจะกางศอกกันอย่างแรกเลยครับกางศอกนะครับจะทำให้ไหล่หน้าเนี่ยทำงานมากกว่าปกตินะครับทำให้คุณปวดไหล่เนาะนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่มักเจอกันก็คือการฝึกแบบครึ่งเดียวแงะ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  หรือเป็น long length partial คือแบบครึ่งเดียวแบบนี้จริงๆเนี่ยมันมีงานวิจัยว่า long length partial เนี่ยนะครับเป็นการฝึกที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างกล้ามได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกตั้งแต่ rep แรกตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณยกครับอันนี้คือไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับดังนั้นคือสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าคนต้องการฝึกให้ถูกต้องเนาะฝึกแบบ full range of motion คือฝึกแบบเต็มระยะปึ้มนะครับผ่อนลงหายใจเข้าเต็มระยะดันออกไปหายใจออก นะครับผ่อนลงเต็มระยะนะครับและดันออกไปหายใจออก นะครับพอยกเสร็จปุ๊บนะครับดัมเบลอยู่ข้างอกยกขาขึ้นรับ กลับมานั่งและค่อยวางดัมเบลลง จะเป็นอะไรที่ safe ที่สุดเลยครับผม และนี่คือการฝึกท่า Dumbbell Flat Bench หรือว่า Dumbbell Bench Press ที่ถูกต้องครับ